วิธีใส่เมมกล้องวงจรปิดนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดใช้กล้องวงจรปิดครั้งแรกหรือที่บ้านนะเพิ่งติดกล้องวงจรปิดครั้งแรกซึ่งวิธีใส่เมมนั้นก็ง่ายมากๆนะให้เพื่อนๆนะดันกล้องวงจรปิดตรงสีดำนะใช้มือดันให้มันเงยหน้าขึ้นพอเราดันตัวกล้องวงจรปิดที่สีดำนะให้มันเงยหน้าขึ้นเราก็จะเห็นช่องใส่เมมอยู่ข้างใต้นะถ้าเพื่อนๆมีเมมอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาเมมเสียบเข้าไปได้เลยก็มีหลายๆคนนะตอนสั่งกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้สั่งเมมมาด้วยนะสั่งมาแต่ตัวกล้องอย่างเดียวอย่างเมมที่ผมสั่งมาใช้กับกล้องวงจรปิดตัวเนี้ยเป็นของ
แรก
Homemall นะตัวเนี้ยใช้ดีแล้วก็ราคาดีมากด้วยส่วนกล้องวงจรปิดที่บ้านผมติดอยู่ตอนนี้เป็นของ TP-LinK Tapo นะที่เลือกใช้ของตัวนี้เพราะว่ามันติดตั้งง่ายฮะเราติดได้เองเลยไม่ต้องใช้ช่างแล้วแล้วก็ราคาถูกมากถ้านึกถึงกล้องวงจรปิดราคาถูกแล้วติดตั้งง่ายนะราคาหลักร้อยนะต้อง
ครับ ถ้านึก
TP-LinK Tapo ตัวนี้เลยวิธีเชื่อม
เลย
Wi-Fi ก็ง่ายๆเลยนะเสียบปลั๊กนะเชื่อมกล้องเราเข้ากับมือถือหลังจากนั้นค่อยเชื่อมกล้องเข้ากับ Wi-Fi เพียงเท่านี้กล้องวงจรปิดเราก็พร้อมใช้งานแล้วกล้องวงจรปิดราคาหลักร้อยนะแต่ใช้งานดีมากๆต้องตัวนี้เลย